สวัสดีค่ะ tuniez83 นะคะ วันนี้มาพบกับตูนกับ cover เพลงนะคะ เพลงรักข้ามขอบฟ้าที่ตูนสัญญาว่าจะร้องให้ฟังกันนะคะ ก็ระหว่างรอซิงเกิลแรกของตูนนะคะ เพลงภาพความทรงจำก็มาฟัง cover กันก่อนนะคะ เวอร์ชันนี้เป็นเปียโนนะคะ ก็ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันค่ะ ขอบฟ้าเหนือมาด้วยกัน ใช่รักจะดังยากกว่านกโบยบิน รักข้ามแผ่นน้ำรักข้ามแผ่นดิน เมื่อความรักดิ้นฟ้ายังสิ้นความกว้างไกล ขอบฟ้า ทิ้งคงมาคลุมครอบ อ้าแขนรายรอบโอบโลกไว้ ภายใน เหมือนอ้อมกอดรักแม้ได้โอบใคร ชาติภาษาไม่สำคัญเท่าใจตรงกัน รักข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษา สวรรค์ ต่างมีใจ คนละดวง ต่างเก็บอยู่คนละสวง ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ ขอบฟ้าแม้จะคนละฟ้า ห่างไกลกันมากแต่ก็ ฟ้า เดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมา ผูกพัน ผูกใจรักมั่นสองดวงให้เป็นดวงเดียว จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมคอยติดตามผลงานชิ้นแรกของตัวที่เป็นซิงเกิลแรกนะคะ เพลงภาพความทรงจำกับบ้าน Classy Records ด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ